ผมได้ไปเห็น bug bug หนึ่งนะครับผมเป็น bug Ryoma โดดสามทีเฮ้ย Ryoma โดดสามทีมันจะมากไปแล้วนะดูทุกคน Ryoma Ryoma โดดสามทีครับ
I am but a drifting shade.
นี่ไงแล้วก็สามเฮ้ย โดดสามทีทุกคน Ryoma สมมติเราไป invade blue เขาเนี่ยอะ invade blue เขานะ นี่ นี่
I've got a lot of blood on my hands.
เฮ้ ย มันจะเกินไปหรือเปล่า Ryoma โดดสามที สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่กับ Ryoma คือผมไปเจอ mechanic ก็คือ bug ผมได้ไปเห็น bug bug หนึ่งนะครับผมเป็น bug Ryoma โดดสามทีเฮ้ย Ryoma โดดสามทีมันจะมากไปแล้วนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกว่าทำยังไงนะครับถึง Ryoma ถึงจะโดดสามทีนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องไปดูที่
Yeah.
Ryoma กันก่อนโดยปกติแล้วเนี่ย Ryoma เนี่ยจะโดดได้สองทีนะครับดูปับปับใช่ไหมมันโดดได้สองทีแต่ผมบอกจะทำให้มันโดดได้สามทีนะครับ
Blood on my hands.
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองกับคลิปกันดูดูดีนะทุกคนสามที Ryoma โดดสามที สามที <laughs> Ryoma โดดสามทีวัยรุ่นดูทุกคน Ryoma Ryoma โดดสามทีครับ
I am but a drifting shade.
นี่ไงแล้วก็สามเฮ้ย โดดสามทีทุกคน Ryoma สมมติเราไป
Yeah.
invade blue เขาเนี่ยอะ invade blue เขานะ นี่ นี่
I've got a lot of blood on my hands.
เฮ้ย มันจะเกินไปหรือเปล่า Ryoma โดดสามทีเอามุมนี้ก็ได้ทุกคนดูมุมนี้ เอาใหม่ พอดีว่าผมกดช้าเกินไปอ่าไปเราเดี๋ยวสมมติถ้าเราเนี่ยไป invade red เขานะครับมันจะแบบมันจะโอ้โหสบายเท่มากเลย Ryoma โดดสามที <laughs> มุมนี้ก็ได้เดี๋ยวเรามาดูมุม กรเล็กกันว่าจะ
I walk a lonely road.
ทำได้ไหมนะทุกคน เฮ้ย ได้ทุกมุมนะครับผมเทคนิคการทำนะครับง่ายนิดเดียวนะครับ Ryoma กระโดดสามทีนะครับก็คืออย่างแรกเลยนะครับเราต้องโดดครั้งแรกเลยโดดโดน creep ครั้งที่สองโดดข้ามขื่อ
I've got a lot of blood on my hands.
นะครับ มาดู กดอย่างเร็วนะครับกดอย่างรวดเร็วนะครับครั้งแรกโดดโดน creep นะครับครั้งที่สองกดข้ามขื่อ อันนี้ไม่ข้ามขื่อต้องข้ามขื่อครั้งแรกโดน creep ครั้งที่สองข้ามขื่อนะครับเราจะโดดไวมาก เห็นไหมเราจะไปตอนไหนก็ได้นะครับเราก็จะมีใช้ฟรีครั้งหนึ่งตรงนกก็ได้นะครับโดน creep ครั้งแรกโดน creep ครั้งที่สองข้ามคือ กดช้าไปต้องกดไวๆนะครับต้องกดไวๆถ้ากดช้าคุณจะไม่ได้นะครับ เห็นไหมได้ทุกตรง
Why can't I have nice things?
ได้ทุกตรงเลยนะครับผมได้ทุกตรงเลยนี่ครับอาสมมติเราจะดูบูครับโดดข้าม creep โดดใส่ creep ครั้งที่สองโดดข้ามคือนะครับอย่างรวดเร็ว อ่าคุณก็จะโดดได้
I've got a lot of blood on my hands.
ใครก็ โดดได้ ใครก็แบบคือเรือม้ามันโดดไกลมากเรามาลองดูหลุมมังกรกันครับ นี่แล้วก็โดดเข้าไปที่บูอ่ะสมมุติถ้าเราจะฟาร์มเราเป็น Ryoma ป่าดูวิธีการฟาร์มโคตรไวดูนะครับ แล้วก็โดดได้อีกทีหนึ่งสามจึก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 มันจะฟาร์มไวขึ้นนะครับถ้าใครรู้เทคนิคนี้เนี่ยนะครับเราเดี๋ยวเราไปลองทำข้ามป้อมดูนะครับข้ามป้อมก็ได้ทุกคนมันมันแบบโอ้โหมันจะเกินไปหรือเปล่า นี่ทำข้ามป้อมก็ได้ทุกคนใช้ได้หมดหรือจะเป็นมุมนี้เบิร์ดนกแล้วไปทิมคน แต่มันต้องกดไวๆนะอ่ะก็ลองไปใช้กันดูแต่มันผมว่าผมไม่แนะนำนะครับ bug Ryoma กระโดดสามทีบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วจริงๆเราสามารถกระโดดเฉียงๆได้ด้วยนะเดี๋ยวรอดูรอดูเลยรอดูเลย
Do you not hear the ghosts?
สามทีครับ นี่ กระโดด flicker อีกเอาใครจะตาม Ryoma ทันนะครับ patch นี้ มา ก็วันนี้เราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Ryoma กันนะครับอ่าอย่างแรกเลยต้องบอกของบอก rune ก่อนนะครับผม Ryoma นะครับ item นะครับใช้เซตนี้นะครับเซตนี้ส่วนใหญ่ใช้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วโบเคนเนี่ยเปลี่ยนอันนี้เป็นอันนี้ได้นะครับแล้วแต่คุณเลยแล้วแต่คุณถ้าคุณอยากได้ cooldown นะครับเออใช้เซตนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวอยากได้แรงก็เซตนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ผมถ้าอยากได้แบบ cooldown ไวๆก็เซตนี้ก็โอเคไม่ไม่น่าเกลียดนะครับอ่าลองดูนะครับ Frost Cape เนี่ยเราจะเก่งช่วง Frost Cape นะครับใครอยากแรงนะครับอยากจะ burst carry ทีเดียวตายเนี่ยคุณต้องรอมูลาหรือว่าฟิเลทูสเนี่ยขึ้นฟิเลทูสสลับกันได้แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์เลยนะมันไม่ fix อะไรมากแต่ถ้าคุณได้มูลาแล้วเนี่ยหรือว่าคุณได้ Frost Cape ก็จะเริ่ม solo queue ได้แบบ easy แล้วหลังๆก็จะเป็นต่อนะครับเรามาดูพลังแฝงกันสำหรับ Ryoma Ryoma เนี่ยผมผมให้เป็นสองอย่างนะครับก็คือผีเสื้อกับ Curse of Death ถ้าคุณอยากใช้ Curse of Death เนี่ยก็ใช้เซตนี้ตามได้เลยนะครับสีเหลืองอาจจะเป็น damage ก็ได้นะคุณอยากจะเล่นเล่นเป็น damage ก็ได้ก็ไม่น่าเกลียดเหมือนกันก็ไม่น่าเกลียดเนี่ยเซตนี้ก็แรงเหมือนกันถ้าคุณอยากได้แบบรุนแรงนะนะอ่าเรามาดู rune กันครับ rune ของ Ryoma นะครับผม ผมใช้เป็นเนี่ยตามนี้เลย
I am my own master.
เจาะเกาะ เจาะเกาะร้อยนะครับแต่ห้อยคีนิดหน่อยมันก็เลยไม่ถึงร้อยนะครับจะเป็นเจาะเกาะ เก้าสิบสองจุดแปด นะครับแล้วก็ห้อยคีมา สามจุดสอง แล้วตรงกลางเนี่ยเป็น Assassinate นะครับผมก็จะเป็นวิ่งเร็วแล้วก็ตีแรงนะครับพลังโจมตี หนึ่งจุดหก นะเออมันแบบเอาแบบ burst เต็มที่อ่ะไปวันนี้เอาไปเล่น Ryoma กัน solo rank นะ มาคู่เลนของเรานะครับอู้แพนด้าก้าโชกุนลีมิเต็ดจะทิ่มไม่ขี้แตกเลยทุกคนคิดว่าผมควรจะใช้ bug ไหมผมไม่ใช้ bug แล้วกันนะเอาแบบใช้แบบใช้แบบลูกเล่นแบบเคลื่อนที่แต่ไม่มีผลต่อรูปเกมแล้วกันจะได้แบบผมไม่อยากจะใช้ bug นะเพราะว่าฝีมือผมก็แบบเกินคาดแล้วว่าครับน้องๆ
สวัสดีจ้า
เฮ้ยเราเปิดไมค์คุยได้ป่ะ
I am but a drifting shade.
ดึง buff เปล่าดึง buff เปล่า carry ไปบน carry ไปบน
สวัสดีจ้า
carry ไปบน carry ไปบน
เค ชอบ
เดิน
ดัง
เยี่ยม
เก๋
<laughs> ต้องอย่างงี้สิแก๊กมึงนี่มัน pro player
สวยงาม
ไม่น่าเชื่อเลย การ hook ของมึงนี่จะแม่นขนาดจับวางได้
เมดอยู่บนเด้อเมดอยู่บน
เปิดเปิด เยี่ยมไปเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย
อะไรไปลอยไหลจ้าอะไรไปลอยไหล
เยี่ยมไปเลยเก่งมากทีม เราจะได้ดาวไปด้วยกัน
โอเคครับได้ดาวไปด้วยกันครับ
ตอนนี้ได้คนละสิบ
ถ้าผมไม่แจกซะก่อนเวลา เดี๋ยวช่วยฟาร์มได้ออกมาช้านะ
Lot of blood on
อี
เตะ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 ครับเตะครับ
อีไก่มันตายในอีไก่ อีไก่ ตุ่มอีหอย
เฮ้ยโทษทีมูลาดไม่เป็นสี่
อีหอยอีกาลี
นะเอาเว็บไปเลยผมให้เอาเว็บผมไปเลยผมให้ผมเอาเว็บกลางเองกลางใจดีชอบให้ให้เว็บผม
ว้าว
<laughs>
รอ รอรอหยอกหยอก
I walk a lonely road.
เป็นไงเป็นไงเป็นไงผิววะ บูครับอีกสี่สิบวิครับทำอะไรก็ทำครับเฮ้ยมีใครว่างดูผมบ้างมีใครว่างดูผมบ้างตรงกอนเล็ก ดูดูดูทำอะไรให้ ดู
Do not hear the ghosts.
ดูนะดูนะ
อ่าดูดูอยู่
ทำทำทำอะไรครับทำอะไรครับ
ดูอยู่
อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรแบบว่า
อ๋อ
ผมจะลากลากออกให้ลากบัฟออกให้ โทษที
อ๋ออ๋อครับครับครับ
อายเตะหายหนึ่งจ้า
จ้า
เขาอยู่บน
จะระวังตัวนะจ๊ะ
อีคิวเล่นหายอ่ะมีผนิตใช่ไหม
อุ้ยแรด ฟิกเกอร์ไม่มีเหรอ ใจไม่ถึงก็ดิ
ก่อนก่อนอีผี
ใช่ไหมใช่ไหม ผมดูบัฟล่างนะ
ปืนกลยิงใส่หน้าคุณล้าน ว้าว
Why can't I have nice things?
ยูเลน
เราเราไม่ได้ฟาร์มเลสผมเอาแล้วนะผมเวทเลสตัวเองเลยนะโอ้ยไม่ได้ว่ะมูหลาดเกิดโทษที
ไม่กูยิงสูงนะ ยิงอยู่ก่อนจ้ายิง
ร้านได้แรดผมว่าคุณทำได้ตะโกนดังๆว่าร้านได้เลยนะถ้าร้านได้อะ
โอ้ยดาเมจทีละเจ็ดสิบมีนกนี่ก็ถึกจริง
ตะโกนดังๆว่าตายใช่ไหมเออผมเคลียร์กลางให้นะ
I've got a lot of blood on my hands.
มูหลาดจะว่าเอ้ย เหมือนเหมือนเหมือนแบบกาลีจะตายว่ะตรงมิกตรงมิก โอ้ ตาเข แหลกแหลกเมื่อกี้ ผมว่าเราเกมเราเฉยๆป่ะแปลกๆป่ะ เรามีแก๊กเราแบบไปเกมลุกซะหน่อยไหม แก๊กไม่ต้องติดขับไปนี่ก็ได้นะผมว่าเฮ้ยแพนด้า
ขอแบบฟิกดูดว้าว no no มาจากไหนนี่พี่
ยังไม่โดนเลยวะแม่ง
ขโมยคลิปมูลาด
สวยเพื่อนสวย
สวยครับ
เฮ้ย พาไปส่งล่างหน่อยพาไปส่งล่างหน่อย ฮายาฮายาฮายา
อย่าเพิ่งเลิกเกม
คิวเรนมาครับ
ต้องสลับใช่ไหม
โอ้ยหายาลำ
ว่าจะเอาบน
โอ้โหเต้นใส่ผม
อีดอกไม่ใช่ท่าไก่อีผี
แน่ กระต่ายกับเต่าด็อกแดกด็อกแดก
ถอยจ้าและถอยถอยจ้าถอยจ้า
ได้ดีได้ดีผมเริ่มโยนละได้ดีได้ดีรับกลางคนหนึ่งครับ
คีปมันยังไม่เดินเลย
ไปรับแล้วไปรับแล้ว
โอ้ยที่ไม่โดนเลยว่ะ น่าจะง่วงว่ะ ไฮยาเตะเข้าหลัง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 
อีผี มาจากไหน
พอไประวัง นั่นไง
แจ็คต้องฮุกมาให้ได้ว่ะแจ็ค
สวยงาม
ล่างดันเหรอครับ
สวยสวยครับสวยสวยผมไปการล่างแล้วนะกลางกลางให้ไหวกลางกลางให้อยู่กลางให้อยู่ระวังแพนด้าเข้าหลังนะครับระวังแพนด้าเข้าจากเลสนะ
I walk a lonely road.
กลับบ้านนะ
เรื่องเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปจ้า
แพนด้าหายยาวเลยนะต้องมาช่วยกลางครับต้องมาช่วยกลาง มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
มาแล้ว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 
แก๊กแก๊กครับไปแก๊กครับคุณไป
Do you not hear them?
ชุบฮุกมากะลี
ถูกแล้วครับ
เดี๋ยวผมจิ้มให้ก่อนไหมเอาไหม
พี่จะตีคีนะแล้วมูหลานมีที่เก็บแตก
เอาโทษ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 มูหลานตายอยู่ไง
อื
Our Sage Golem has not respawned. มามาเลสเลสเลสคาเฟนี่มาเลสหน่อยคาเฟนี่มาเลสมาเลสเลย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไหวไหวเรามีคาเฟนี่อยู่เฮ้ยเรายึด L ได้ว่ะ เราต้องมันต้องตายในชุดเดียวว่ะ
I am but a drifting.
มีล่างต้องกันด้วยต้องตายว่ะแพนด้าต้องตายในชุดเดียวว่ะ
ดักไหม
ดักดักนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้มันต้องตายในชุดเดียว สวยเพื่อนสวยสวยสวยผมผมผมดันนะผมดันนะผมไปดันล่างนะ
ไส้แตก ไส้แตกเป็นสีหมี่
ตรงนี้
ถอยเลยถอยถอยออกมากันถอยออกมากันบนดันอยู่
ระวังคิวเลน
เดี๋ยวล่างล่างได้เล่นได้เล่น อีกเว็บหนึ่งล่างได้เล่นอีกเว็บหนึ่ง
I walk a lonely road.
เดี๋ยวเพิ่งกลับบ้านก่อนไม่มีเลือด
แก๊ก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 เดินอ้อมหน่อยแก๊ก
ต้องช่วยวะไหววะไหวปะวะ
ดันหนักอะครับ แต่คาเฟ่เคลียร์ไว้
เชียร์กลาง
ไหวอยู่
อยู่พี่
เชียร์กลางเชียร์กลาง
ไหวอยู่มีอันติ
เชียร์กลางบีบมันกลับได้ครับ
I've got a lot of blood.
แตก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 ครับ
ล่างแตกล่างแตก
ได้ได้ได้มันได้มันได้ดันไปดันไป
สวยสวยสวยเดี๋ยวไปช่วยกลางก่อนไปช่วยกลางก่อน ออกมาขวาออกขวาออกขวามาออกขวาวิ่งมาออกขวาวิ่งมา
มูลาดวิ่งมามูลาด
ว้าว วิ่ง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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Do you not hear the ghosts?
มาแล้วมาแล้ว แรงเกิน
เฮ้ยไม่ทันว่ะผมเองแหละ เออคลิปกลางต้องช่วยคนหนึ่ง
คาเฟ่คาเฟ่ระวังคาเฟ่
โอเค คิวเลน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 มาคิวเลนมา
มาแล้วนะ
คลิปกลางเคลียร์ครับ เออหลุมมูลาดมีนะด้านขวาเนี่ยมีหลุมมูลาดให้เล่นนะครับมีเลสมีกอนเล็กด้วย
คิวเลนหายหายหมด
พยาตัดหลุมพยาตัดหลุม
คิวเลนในพวกนั้นเมื่อกี้เห็นแตกใช่ไหม
ผมยึดบูให้ผมโอ้ยไม่ทันหรอก คิดได้โดดลงไปข้างล่างแล้วครับนี่เอาเงินบนปะ
เอาไปเร็ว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 
โหล่างว่ะแม่งไม่ได้ดูโทษเลย
โดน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 ต่อยโดนต่อยโดน
Been destroyed.
เดี๋ยวผมเคลียร์เคลียร์กลางให้ครับ
สวยครับพี่นี่สวยจัด
ตุยตา
เฮ้ยเราเราเล่นได้กาลีแหลม
อุ้ย วิหายาฟรีเวอร์
จะโดน
วิโดนสตันอันติจิบ
ได้แค่นี้แหละเพื่อน
แจ็คมาเลยแก๊ส
แจ็คไม่น่าจะไหวหรอก
จบ
ยาก เฮ้ยโอเคโอเคไม่เป็นไร
มูหลาดทันไหมไม่ทันหรอก
แพ้เหรอทันทันยังไม่โอ้โห
ทันทันทัน
ยังไม่แพ้ไม่แพ้ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ โอเคยังไผ่ยังไหว
ยังยัง เนี่ยถ้ายื้อเลทได้คือชนะนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยกำลังใจมาเลย
<laughs>
จริงว่าฉันเป็นตัวเลทครับปินี่
ดีมากดีมากกำลังใจผมมาแล้ว
ฟาร์มยาว
ดู buff ก่อนครับ
I've got a lot of blood.
บูเราวะเราไปช่วยกันบูครับเราไปช่วยที่ที่บูครับ เฮ้ยเหมือนนิ่งได้ว่ะเฮ้ยอยากเล่นป่ะอยากเล่นป่ะอยากเล่นสิบป่ะเอาสิบสักหน่อยไหม
ๆเอาดีเอาดีเอาดี
Do you hear the ghosts?
วิดูดเลือดไม่ทัน
ไปเกิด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 
แพนด้า
ถอย
ล่างล่าง
ตายแพนด้าตายแพนด้า
นะผมถอย
ล่างล่างล่าง
ตาย
ไม่ไหวนะ
เฮ้ยแม่งไม่พุ่งเข้ามา
ล่างดัน
สี่ห้าเนี่ยเมื่อกี้แพ้
เมื่อกี้แพนด้ามันกล้าเล่นเพราะมันมีกอเกิด
สนุกมากครับ
ครับ โอ้โหแพ้ว่ะทุกคนมันก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกโอเคครับก็สำหรับบั๊กตัวบั๊กตัวละคร Ryoma นะครับ ก็โอ้โหเยอะมากเลยบั๊กบั๊กแพทนี้คือเยอะจัดก็ใหญ่เอาไปใช้กันทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเอ้ยขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงจบคลิปนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคนไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าจ้ะ